สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าครับสำหรับวันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อเกมว่า Planet of Hero นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือแนว MOBA นะครับที่จะมาพร้อมกับกราฟิกสีสันสดใสเลยเดียวนะครับแล้วก็ตัวละครสุดแสนน่ารักมากมายหลายตัวเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับการต่อสู้ที่จบลงภายในเวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นเกม MOBA ที่ค่อนข้างที่จะเล่นรวดเร็วมากๆเลยนะครับผมส่วนโหมดของเกมนะครับก็มีโหมดการเล่นตั้งแต่โหมด PVP นะครับโหมดโซโลแล้วก็โหมดแคมป์แบบธรรมดานะครับผมไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันจะเล่นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมๆกันนะฮะผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับก็มาเปิดที่ครั้งแรกหน้าแรกเลยก็จะ มีการสอนเรานะครับครั้งแรกเลยนะฮะเดี๋ยวเรากดเข้าไปดู นี่อันนี้เขาก็สอนเราอยู่นะครับผม เราจะเลือกตัวละครตัวไหน เดี๋ยวผมเลือกไอ้หนวดนี่ดีกว่านี่ นี่แล้วก็คนนี้นี่ ไป อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นทีมเราหรือเปล่านะ ที่เลือกมาเล่นเนี่ยน่าจะใช่ว่ะ แล้วก็รอโหลดพร้อมที่จะไปต่อสู้กันนะครับผม เอ๊ะเสียงมันเบาไปปะ เพิ่มเสียงหน่อยเพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่นนั่นเองนะครับผม มาแล้ว ไป นี่คือเกม MOBA ที่จะใช้เวลาเล่นเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจัดกันเลย ทำไมเดินขากระเพกวะหาเอ้ย โอ้โหขามันไม่เท่ากันนี่เอง ลุยลุย skill ใส่ไปใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่ให้หมดนี่เนี่ยใส่ให้หมดมึงวิ่งหนีเหรอ <coughs> โอ้โห มีจามนี่เว้ยเฮ้ย เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าสู้ง่ายมากเลยนะแต่ไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะว่าเล่นเริ่มแรกหรือเปล่าอันนี้ ผมนี่กด skill มั่วมากเลยนะ เรียบร้อย ไปเลยต่อสู้ไป ค่อนข้างจะฆ่าได้ง่ายมากฮะ นี่เลยโอ้โหอะไรไม่รู้เพิ่มเลือดหยา โอ้โอ้โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อน เอ้ย level up เว้ย ดูนะครับมันบอกว่าใช้เวลาการต่อสู้เพียง7นาทีเท่านั้น ดูซิว่ามันจะเลยหรือเปล่านะครับเวลานะตอนนี้ผมก็พยายามที่จะดันป้อมให้ขึ้นไปแบบ เต็มที่มากเลยนะตอนนี้ อ้าวป้อมแตกไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยมานี่ตัวนี้ เรียบร้อย คือดูยังไงว่าใครคิวอะไรยังไงบ้าง หรือดูไม่ได้เอ้ยเอ้ยมานี่ คิวไม่ใช่ผม ตีป้อมครับตีป้อมนี่แน่ เฮ้ยนี่เพิ่ง1 นาทีเองนะ เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โหกูจะคิวซะหน่อยไม่ได้คิวสักตัว เฮ้ยจะ ไอ้เจ้านี่มานี่เลยมานี่โอ้โหสตันเหรอ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวป้อมยิงยังไม่ตายเลยเพื่อนโอ้โห มาเลยเพื่อนมาเลยไม่รู้ skill ใครเป็น skill ใครนะตอนนี้ <laughs> มาเลยครับมาเลยมาเลยครับมาเลยครับนี่แน่ อันนี้เป็นหน้าตัวละครผมใช่ไหม โอ้โอ้โอ้เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด skill ครับ skill นี่แน่แม่งลาดว่ะ อันนี้ยังต่อสู้กับคอมอยู่นะ เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับก็คงยังไม่ได้เล่นกับคนจริงๆหรอมั้ง skill นี่ ดันป้อมครับ โอ้ย อันนี้เป็นป้อมใหญ่สุดหรือเปล่าวะ แตกยากจัง นี่ไงนี่ไง นี่แน่ โอ้โหมาโอ้โหมาเยอะมาก skill เอ้ย ตีตีตี ตี ตี เรียบร้อยชนะแล้วใช้เวลาทั้งหมด3 นาทีครึ่งครับผมเล่นเกมนี้ ชนะแล้วเรียบร้อย คิวไปได้3ตัวโอ้โหแล้วไอ้นี่แม่งคิว9เลยเว้ยเฮ้ย อย่างที่บอกนะครับว่ายังไม่ได้เล่นกับคนจริงๆนะมันก็เลยเหมือนว่า ค่อนข้างที่จะเล่นง่าย อันนี้มันบอกว่าให้เราสามารถที่จะ login Facebook แล้วก็จะได้เพชรอีก150นะครับแต่ว่าผมยังไม่ login แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเล่นไปก่อน ต่อไปเป็นแบบโหมด Play PVP แล้วนะครับ จัดไปจะมีแบบโหมดปาร์ตี้แล้วก็โหมดแบบโซโล่เดี่ยวใช่ไหมเนี่ย ดูที่โซโล่นี้ก่อนแล้วกัน ลองทีละอย่าง อ่ะ อันนี้รอคิวใช่ไหม3 2 1พร้อมหรือยัง เย้ย แล้วได้เล่นหรือยังวะ อ้าว Accept เลย ว่ามันต้องรอคิวนานเหรอมาแล้วครับตอนนี้ เล่นตัวอื่นดีกว่าเอาตัวนี้ <laughs> ตอนนี้เราน่าจะเล่นกับ ผู้คนจริงๆแล้วล่ะนะครับนะตอนนี้นะ ก็เข้าไปเล่นออนไลน์กันแล้ว ผมงงว่าเกมนี้แบบว่าไม่มีสอนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะแบบว่า เข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็เล่นเลยนะครับโอ้โห สุดยอดมาก เรารออย่างเดียวนะตอนนี้รอเวลาครับอีก20วิแล้วเราจะไปต่อสู้กันอีกรอบหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบเกมแนว MOBA นะครับจัดเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ มีให้โหลดเล่นเรียบร้อยนะใน store ไทยแล้วด้วยนะครับไม่ต้องไปโหลด APK ให้ยุ่งยากนะครับผม เปิดให้บริการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่30นู่น ตั้งนานแล้วว่ะเฮ้ย <laughs> ช่วง closed beta หรือเปล่าวะช่วงนั้นไม่แน่ใจมาแล้วมาแล้ว ไม่เคยเล่นตัวไหนแต่ต้องลองเล่นให้หมดทุกตัวครับแล้วก็รอในส่วนของการปลดล็อกตัวละครด้วย ลุย เราไปเล่นกับคนจริงๆแล้วเฮ้ย แม่งรู้สึกว่า จะมีปิงบ้างนะหรือเปล่า มันไม่ค่อยมันเลื่อนไม่ค่อยโอเคเหมือนเล่นกับคอมเมื่อกี้เลยว่ะ skill หน่อย ลุยกันมากลุยกันมาก ลุยกันมากเพื่อนลุยกันมากลุยลุยมันไปไหนแล้ววะ โอ้ย <laughs> โคตรมั่วเลยเมื่อกี้ โอ้โอ้ผม ตุ้มนี่แน่เรียบร้อยเพื่อน ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้คิวอะไรยังไงเหมือนกันโอ้ยลุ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 ย ลุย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 โอ้พระเจ้า แล้วกลับด่านยังไงอ่ะต้องเดินกลับอย่างนี้เหรอ นี่ไงเลือด โอ้ยขึ้นแค่นี้ไม่เป็นไรไปต่อสู้ต่อ เฮ้ย เราไปต่อสู้กันนี่แน่ ตัวสตันนี่หว่าตัวเนี้ย เรียบร้อยแล้วโอ้ย โดนหนักเหมือนกัน เพิ่มเลือดครับ โอ้ยเลือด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  เราไม่ต้องกลับฐานเราเพิ่มที่นี่ ผมยังไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ยังงงอยู่กับ skill นี่แน่ skill อันไหนใช้ยังไงยังงงอยู่เลย นี่ไงล่ะ นี่ไง นี่ไง ไปไปไปโอ้โห ไม่ตาย โอ้โห level up แล้ว ดันป้อมครับ ดันป้อม โอ้ย โอ้ย <laughs> แม่งมันดีนะ ป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ป้อมคู่ต่อสู้นะฮะ เดี๋ยวรอให้ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมเพิ่มเลือดก่อน โอ้ย ไปไหน อ๋อ เมื่อกี้ skill ตันเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บางทีมันก็บังคับยากนะ นี่ไง มองไม่เห็น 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 มองไม่เห็นเว้ย ไม่รู้ได้คิวกี่ตัว ไม่รู้เหมือนกันแต่เล่นไป เล่นไป เล่นไป นี่ไง เอื้อ โดนป้อมยิง ไปเอาเลือดก่อนได้ไหม เลือดอยู่ไหนหาไม่เจอไม่เป็นไร อันนี้คือแบบของไม่มีให้ซื้อเลยเหรอ เอาเฮ้ย ตันครับตัน นี่เนี่ยตัน โอ้โห โอ้โห ผมเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดเอ้ย เพิ่มเลือด ทันว่ะ ทันว่ะ เอ้ย เพื่อน เพื่อน เจอกูนี่แน่ ถอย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 ทับ ถอยทับ ไม่มีของให้ซื้อครับ แล้วก็ เอ้ย เฮ้ย ขอเลือด ขอเลือดเพื่อน เนี่ย บังคับยาก ไปกันต่อ เราดันป้อมมันได้สูงแล้ว นะ ตอนนี้คือ 4 นาทีนะครับ แล้วก็ดูซิว่ามันจะได้ เฮ้ย ตัน ตัน นี่แน่ นี่แน่ เจอ skill นี้ไป โอ้โห ยิง เพื่อน นี่ stun stun โอ้โห skill ปืน ตันอีกรอบ ตันอีกรอบ นี่ไง นี่ไง แม่งไม่ตาย เอ้ย นี่ นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ โอ้ โอ้ ไม่โดน ไม่โดนไปแล้วโดนไปแล้วโดนไปแล้ว โอ้โหย โอ้โหย ต้องเจอ skill หนักๆของผม นี่ไงล่ะเจอตันอีกเจอตันอีก ไม่รอดหรอกเพื่อนไม่รอดหรอกเพื่อนนี่ ตอนนี้เหลือ5 นาทีแล้วครับ น่าจะเลย7 นาทีนะผมว่า เพราะว่าฝั่งนั้นก็แบบเกิดมาแบบรวดเร็วเหมือนกัน ไม่มีบอสอะไรให้ตีเลยนะ แบบต่อสู้แบบโอ้โห ป้อมเรียบร้อยแล้ว stun อะไรมึง stun creep ทำไม โตโอ้ย ผมเพิ่มเลือดไม่ทันเมื่อกี้ อ๋อเกิด20 วินะครับเกิดที รอครับ มันดีนะสำหรับคนที่อยากจะให้เกมเวลาเล่นแล้วแบบ ต่อสู้ใช้เวลาไม่นานเนี่ยอันนี้เลยจัดเลย ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ต้องซื้อของอะไรทั้งนั้นครับเราไปต่อสู้กันแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียว level up อีกแล้ว มาเลยเพื่อน ลุย เฮ้ย เอ้าไปเฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ บังคับค่อนข้างจะยากเหมือนกัน ตัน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 เลยเพื่อน skill นี้โอ้โหไม่โดน โอ้ย ตันครับตัน ตันครับ เฮ้ยถอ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 ย โดนไหมโดนโดน โดนไปโดนไปโดนไปนี่แน่ ใกล้จะชนะแล้ว7 นาทีครึ่ง โอ้โหอ๋อถอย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  ตันตันตันมันนี่แน่ เอ้ย level up อีกแล้วเฮ้ยมี creep ด้วย มี creep ไม่ตีเล่นด้วยนะครับเนี่ยนี่ไง โอ้โห เฮ้ยมันมาจากไหน stun นี่ครับ stun stun เพื่อน stun เพิ่มเลือดด่วน โดนเป็นไงโดนนี่โดน skill นี้โดน skill นี้นี่ stun ครับเพื่อน stun stun มัน แล้วก็ skill นี้ skill นี้สุดท้าย skill นี้สุดท้าย8 นาทีแล้วโอ้โหมันไม่ยอมแพ้ครับ มันไม่ยอมแพ้ใช่ไหมโอ้โหมี skill ดูดด้วยโอ้โหเลือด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  เลือดจะหมดถอยก่อนถอยก่อน เราต้องไปเพิ่มเลือดก่อนฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนเราจัดการครับนะตอนนี้ มีเลือดมากินแล้วโอ้ว้าว บังคับยากจริงๆโอ้ย ไปเลยไปเลย เอาเฮ้ยวิ่งไปไหนอะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องถอยก่อน มันมาแล้ว มาสิเฮ้ย ไป ทำไมเหลือ2วะ โอ้ ชิบหายแล้วนะตอนนี้ทีมผมเหมือนจะขาดไปหนึ่ง ขาดหรือเปล่าหรือว่าไม่ขาดเอ้ยไม่ขาด ยังอยู่ครบ มันก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ ไปเลยเจ้าอ้วนขาเดียว ลุยไปกันต่อ โอ้ย เร็ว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 เราต้องรีบไปบุกเราต้องรีบไปบุกโอ้ยชับ ต้อง stun เท่านั้น stun มัน stun มันนี่แน่ นี่ไง เออ โอ้ยไม่โดนอ่ะ เออ ตีป้อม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 เรียบร้อย เฮ้ย เสียอย่างเดียวครับเวลาเล่นแล้วแบบว่าบังคับยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แค่นั้นเองแต่ว่าโดยรวมแล้วเล่นเกมนี้ก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ชอบเกม MOBA นะจัดไปนะฮะดูปิงผมนี่ครับ138 <laughs> โอเคก็ เอาคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับโหมด PVP เนี่ยมันยังมีให้เล่นแบบปาร์ตี้อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีแบบ mission ด้วยนะ mission นี่เราก็สามารถเล่นได้เหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่เล่นหรอกนะครับ ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็หาโหลดได้เลยนะฮะก็มีให้โหลดแล้วเรียบร้อยนะครับก็พิมพ์ชื่อตาม step มันนะครับก็พิมพ์ชื่อไปนะฮะว่าเกม Planet of Hero นะครับเดี๋ยวก็เจอนะครับผมสำหรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะฮะสำหรับเกมนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเกมอื่นๆจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะฮะไปแล้ว เมื่อยแล้วนะครับนะตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันครับผม